Spargel กันค่ะ วันนี้สุจะมาปอก Spargel แต่ว่า Spargel เนี่ยมันอันนี้มันจะ มันจะหมดหน้าของมันแล้วค่ะ ปกติช่วง Spargel มันจะเป็นช่วงช่วงหน้า summer นี่แหละค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้ มันจะหมดหน้า Spargel แล้วมันก็เลยดูสีไม่ค่อยสวยค่ะ ปกติมันถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าของเขาจริงๆนะ Spargel ก็จะแบบขาวอวบเลยค่ะ มันก็จะดูแบบขาวอวบ อวบขาวกว่านี้ค่ะ อันนี้มันจะดูออก สีมันเป็นสีแหล่ๆหน่อยเนาะคะนะไอเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดช่วงที่หน้าเขาจริงๆนะ จะขาวสวยกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็จะทำการปอก Spargel นะคะ มันก็บ้านเราก็เรียกหน่อไม้ฝรั่งเนาะ แต่นี้ก็จะเป็นพันธุ์ สีขาวค่ะ เนี่ยก็มาปอก สูก็ปอก Spargel ไม่ค่อยเก่งค่ะสำหรับแฟนนี่ แฟนนี่จะเก่งกว่าค่ะ ก็ระวังมือด้วยค่ะ มันก็ระวัง นิดนึงอะค่ะ มันก็จะ ต้องระวังมันหักอะค่ะ มักแฟนสู่เขาจะปอกเก่งกว่าค่ะ แต่แฟนไม่ แฟนไม่ค่อย แฟน อายกล้องค่ะ ไม่ค่อยออก YouTube ค่ะ สู่ก็ จะออกเองค่ะ แฟนก็เป็นคน ถ่ายคลิปนี้ให้ค่ะ ใส่จานก่อนค่ะ ยืนปอกน่าจะง่ายกว่านะ นั่งปอกมันจะยังไงนะ สุขออนุญาตยืนนะคะ ยืนค่ะ เพราะว่าสุ คิดว่าสุปอกจะง่ายกว่าค่ะ มันก็เนี่ยค่ะ มัน Spargel มัน เก่าแล้วค่ะเนี่ย ก็จะ เหี่ยวไม่ค่อยสดนะคะ เนี่ยก็ปลูกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะดูว่าช่วงไหนมัน ปอกไม่เสมอกันนะคะ นี่ค่ะอย่างช่วงนี้เนี่ยมันจะแข็งนะคะ เดี๋ยวสู่จะทำการปอก Spargel ไปเรื่อยๆนะคะ ปอกจนกว่าจะหมดนะคะแล้วเดี๋ยว เราว่าวิธีการทำ Spargel ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการการทำกันค่ะก็คือสุก็จะทำด้วยแล้วก็ให้แฟนสอนด้วยเพราะแฟนจะทำ Spargel เพราะแฟนเป็นต่างชาติเนาะแฟนก็จะทำ Spargel เก่งค่ะเดี๋ยวสุก็อาจจะลงมือทำเองบ้างหรือดูก่อนว่าแฟนเขาจะให้สุทำหรือว่าแกจะลงมือทำเองเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่า ขั้นตอนการทำ Spargel เดี๋ยวเราให้สุปอก Spargel ตรงนี้ ค่ะให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะโอเค ทีนี้เราก็จะมาทำการวิธีทำการต้ม Spargel นะคะ เราก็ใส่น้ำร้อนไปเลยค่ะประมาณกะกะเอาค่ะ อันนี้เราก็ปรับมันจะปรับเย็นปรับร้อนได้ค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ เราก็กะกะเอานะคะประมาณนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ น้ำร้อนกะเอา แล้วก็ตั้ง เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลค่ะเราก็ใส่ไปน้ำตาลค่ะประมาณสองช้อนค่ะกะเอากะเอานะคะสองช้อนหนึ่งช้อนนะคะ สองช้อนค่ะ สองช้อนชาแล้วก็ใส่เกลือค่ะ เกลือนะคะเราก็กะกะเอานะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะสมมติว่ามันเยอะไปประมาณนี้ค่ะ กะกะเอานะคะแล้วก็นี่ค่ะ เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ Butter Kräuter ค่ะ ก็เป็นเนยเนย Kräuter ค่ะ ก็มีสมุนไพรหลายอย่างยี่สิบกรัมแล้วใส่ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ไปเลยนะคะครึ่งหนึ่ง ก็จะมีเนยแล้วก็มี สมุนไพรบ้านเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็นำนี่ค่ะ Spargel นะคะเราตรงก้นมันอ่ะเรา ตรงก้นมันนะคะ เราก็จะตัดค่ะ ตัด ตัดส่วนก้นแล้วก็บางทีตัดครึ่งค่ะใส่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันต่ออีกนะคะ ค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ พอรอให้น้ำเดือดแล้วเราก็ ต้ม Spargel ต่อ ค่ะ ประมาณเราก็กะกะเอานะคะ แต่ สูตรไม่แน่ใจ fünfzehn Minuten oder zwanzig Minuten อ๋อ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ยี่สิบ นาที กับน้ำร้อนเนี่ยค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำน้ำร้อนเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันใหม่ทีค่ะ อย่าอันนี้ก็เราทำการ ต้มมันฝรั่งนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือไปค่ะ ใส่เกลือใส่น้ำประมาณนี้ค่ะ ต้มให้เดือดประมาณ สิบห้าถึง fünfzehn Minuten bis zwanzig Minuten อ๋อ zwanzig Minuten ค่ะ ยี่สิบ นาทีค่ะ ต้มเนี่ยค่ะ มันฝรั่งค่ะ วิธีการต้มมันฝรั่งนะคะ แฟนบอกว่า เราต้มก็คือต้มน้ำเย็นนะคะ น้ำนำน้ำเย็นมาแล้วเราก็ต้ม ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ต้มน้ำให้เดือดคือต้มไปพร้อมกับมันฝรั่งเลยค่ะ แล้วทีนี้เราถึงพอน้ำเดือดแล้วเราก็มาตั้งเวลาต้ม ไปอีกค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ก็มันฝรั่งก็จะใช้ได้เลยค่ะ ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็น้ำเดือดแล้ว เราก็ต้มเนี่ยใส่ Spargel อย่างเงี้ยลงไปนะคะ ต้มเนี่ยค่ะ ยี่สิบ นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ทำการปิดฝาค่ะ ต้มไปประมาณกากาเอานะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เนี่ยนะพอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว ปรับไหมคะ ดี โอเค wir lassen noch mal heiß นะ อันนี้ยังร้อนอยู่ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ Kartoffel เดือดแล้วนะคะ เราก็ ปรับปรับมา ประมาณที่สามกว่าๆค่ะ ก็ไม่ต้อง ต้องไม่ต้องต้ม ใช้ไฟแรงค่ะ เราก็ตอนนี้ปรับมาใช้ไฟอ่อนลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็เดือดได้ที่แล้ว เราก็ปรับมาประมาณนี้ค่ะ เราก็กะกะเอานะคะ นะคะ อุ้ยร้อนค่ะ <laughs> ร้อนค่ะ เดี๋ยวคาจู มา เนี่ยร้อนค่ะ จับแล้วร้อนนะคะ ทีนี้เราก็ปรับค่ะ ปรับ ปรับให้เหลือประมาณ ห้าค่ะประมาณห้าค่ะ อันนี้ห้าไม่ได้ก็ คานฟุ้งคำมา เนี่ย ก็ปรับประมาณเบอร์ห้าค่ะแต่ทีนี้กำลังปรับอยู่ เบอร์สามเราไม่ได้ห้าพอดีเป๊ะแต่อันนี้เครื่องนี้มันก็ค่ะนี่ค่ะ พิธีการ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเราก็จะปรับประมาณเบอร์ห้าพอเขาเดือดแล้วก็ปรับประมาณเบอร์ห้าโอ้โทษทีครับน้ำเมื่อกี้เปิดฝาแล้วมันลวกมือค่ะ <laughs> มันร้อน มันร้อนเลยลวกมือนิดนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา ทำการปลอก มันฝรั่งค่ะที่เราต้มสุกแล้ว นี่ค่ะเราก็ บอกค่ะนี่ค่ะปอกแบบนี้ค่ะ ก็ปอกไปเรื่อยๆค่ะ มันฝรั่งบางทีมันจะมี ดำๆเนี่ยค่ะที่ ที่ตรงเปลือกอะไรแบบนี้ค่ะน่าจะเป็นรากเขาค่ะ เราก็ เราก็ต้อง นำออกด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ปอกไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็กินวันนี้ก็กินแบบง่ายๆค่ะ Spargel ทำเสร็จแล้วต้มกับมันฝรั่งแล้วก็เป็นชนิด ชนิดเซลนะคะ คิดว่าค่ะบ้านเราเนาะแล้วอันนี้ค่ะเป็นน่าจะเป็นหมูหรือไก่ไม่แน่ใจค่ะต้องถามแฟน Chicken order order Schwein ไม่แน่ใจนะครับแฟนไม่อยากใช้เสียงค่ะ
Chicken.
<laughs> เป็นไก่ค่ะชนิดเซอร์ไก่นี้เราก็อันนี้เป็นซอส Holländer ค่ะเป็น ที่เราจะมาทานกับ Spargel ค่ะเราร้อนอ๋อ ร้อนค่ะร้อน ร้อน ร้อนค่ะเราก็ เพราะว่าเมื่อกี้แฟนใส่ไมโครเวฟไว้ก็ร้อนค่ะแต่เราก็กะกะเอานะว่าเราจะกินประมาณไหนค่ะ กะประมาณเอาค่ะ กะไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะนิดนึงอีกสักหน่อยนึงค่ะเรากะกะกะเอานะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ค่ะจะเป็น พิทาซีรีค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ หอมมากเลยค่ะเพราะใส่แล้วก็หอมค่ะ ค่ะเพราะสุเป็นคนชอบทาน โรยใส่ไปเลยค่ะเยอะๆแล้วตามใจชอบค่ะ ใส่ตามใจชอบค่ะนี่ค่ะ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะทุกคน อันนี้สุก็ ให้ดูแค่นี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสุก็ อาจจะกิน อาหารกับแฟนตอนเย็นค่ะกูไม่อยากรบกวนแฟนเนาะสุก็จะลงแค่นี้ก็ไม่ได้ทานให้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ โมเมนต์โมเมนต์ <laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ